วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปวัดกระแส DC กันนะครับกระแสตรงนะครับว่าวัดยังไงนะครับแล้วก็สัญลักษณ์นะครับบวกกับลบตรงตัวแคลมป์นะครับคืออะไรฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะใช้มิเตอร์รุ่น DT 3343 SUMO นะครับตัวนี้ฟังก์ชันครบนะครับมีทั้งคลิปแอมป์วัดกระแสครับวัดแรงดันก็ได้นะครับวัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะวัดไดโอตัวต้านทานนะครับแล้วก็วัดอุณหภูมิก็ได้นะครับตัวนี้ครบนะครับเราจะปรับฟังก์ชันไปที่วัดกระแสนะครับ600 ถึง 1,100 นะครับผมนี่เห็นตัว A ไหมครับเป็นหน่วยแอมป์นะครับผมต่อไปนะครับเห็นสัญลักษณ์ตรงคลิปแอมป์นะครับตรงนี้จะเป็นบวกนะครับแล้วพลิกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลบนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไรนะครับผมเวลาเราคลิปแอมป์นะครับก็จะเห็นนะฮะหน้าตู้มีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเวลาเราจะคลิปนะครับผมให้เราดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นบวกนะครับเราคลิปขั้วบวกนะครับเราก็ต้องหันตรงบวกนะครับเข้าไปทางแหล่งจ่ายของไฟที่มานะครับผมอย่างนี้นะครับบวกหน้าก็จะเข้าลักษณะนี้เลยนะครับผมหรือว่าเราจะวัดฝั่งลบนะครับผมเราก็เอาด้านลบตรงนี้นะครับหันหน้าเข้าไปทางลบนะครับผมลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับก็จะเห็นนะฮะ ว่า ด้านลบนะครับตรงนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกระแสกันเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวมาดูกระแสโหลดกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม
ครับก็ยังมีโหมด VFD ครับ Inrush นะครับผมใช้กับกระแสพวกมอเตอร์ที่มันวิ่งกระชากตอนสตาร์ทนะครับอยู่ในโหมด 600 ครับกด 0 ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น 60 แอมป์ทันทีครับ limit นะครับผมจะปรับไปที่ 1000 ครับแล้วลองใช้โหมด zero ดูนะครับว่ามันมีความแตกต่างยังไงครับมันจะนุ่มขึ้นนะครับผมเดี๋ยวดูกันนะครับกระแสที่ได้นะครับผมก็จะวิ่ง smooth นะครับผมเป็นกระแสจริงนะครับ ต่อไปนะครับผมในกรณีที่เราคีบสายผิดนะครับหรือว่าผิดขั้วนะครับผมมาดูกันนะครับผมจะเอาจากขั้วบวกเข้าบวกนะครับเป็นขั้วลบเข้าบวกนะครับมาดูกันความแตกต่างจะเป็นยังไงนะครับผมคีบผิดได้นะครับตัวนี้ไม่เสียนะครับผมเอา zero ออกก่อนนะครับจะดูกระแสจริงๆนะครับใช้จริงๆนะฮะ
ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับกระแสที่ขึ้นนะครับก็จะติดลบนะครับเพราะผิดขั้วนะครับผมเหมือนเราวัดแรงดันเลยนะ ถ้าผิดขั้วปุ๊บนี่จะติดลบทันทีเลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการวัดกระแส DC นะครับผมของ DT 3343 ตัวนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับได้เทคนิคไปไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาดูได้นะฮะหรือว่ามีข้อสงสัยนะฮะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ